แล้วเขาบอกว่าเขาไม่หวั่นถึงสถานการณ์ที่จะมีผู้ติดเชื้อสูงเพราะว่าประเทศไทยมีระบบสาธารณสุขที่มีมาตรฐานในอันดับต้นๆของโลกค่ะ
ครับ
ภายหลังจากที่คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติของจีนนะคะได้มีการประกาศยกเลิกนโยบายโควิดเป็นศูนย์หรือว่าโควิด zero ค่ะโดยผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็ไม่ต้องกักตัวตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมเป็นต้นไปค่ะซึ่งจะส่งผลทำให้ชาวจีนสามารถที่จะเดินทางเข้าออกประเทศได้สะดวกมากยิ่งขึ้นอีกทั้งรัฐบาลจีนค่ะเขาก็ได้มีการประกาศอนุญาตให้ประชาชนนะคะทำพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าเพื่อที่จะเป็นการท่องเที่ยวได้แล้วซึ่งจังหวัดภูเก็ตเองก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ 2 รองมาจากกรุงเทพมหานครที่มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามามากที่สุดค่ะผู้สื่อข่าว NBT ภาคใต้ก็ได้มีการลงพื้นที่ไปพูดคุยถึงการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวที่บริเวณท่าเทียบเรืออ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตก็พบว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะคึกคักเป็นอย่างมากนะคะในแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวมาลงเรือมากกว่า 2,000 คนต่อวันแล้วก็มีเรือออกจากท่าไม่ต่ำกว่า 120 ถึง 130 เที่ยวต่อวันโดยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเจ้าท่าเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าการท่องเที่ยวภูเก็ตเริ่มที่จะคึกคักมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมในปีที่แล้วนะคะยาวมาจนถึงปีใหม่แล้วก็คาดว่าจะยาวไปจนถึงตรุษจีนส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะคะเขาบอกว่าชอบมาดำน้ำมาดูปะการังมาทั้งเกาะราชาเกาะเฮนะคะรวมไปถึงเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ด้วยค่ะ
ครับซึ่งทางด้านของนายพีรพัฒน์นะครับปภากิจยศพัฒน์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัทนิกรมารีนกรุ๊ปจำกัดนะครับหนึ่งในผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตก็มองว่าการที่จีนนะครับได้มีการเปิดประเทศนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการนะครับได้เตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของเรือสถานที่และก็บุคลากรเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับให้ทันท่วงที ก่อนหน้านี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราเนี่ยก็ต้องมีการเผชิญกันเรื่องของปัญหาการขาดแคลนแรงงานส่วนข้อกังวลนะครับต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยมากพอสมควรรวมไปถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนครับที่ปัจจุบันเนี่ยได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนนะครับฉีดวัคซีนนะครับในเข็มกระตุ้นทั้งเข็ม 4 เข็ม 5 แล้วก็เข็ม 6 ครับก็สามารถฉีดได้ที่ทั้งโรงพยาบาลของรัฐผ่านการรณรงค์นะครับในเรื่องของแคมเปญภูเก็ตต้องชนะจึงค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าภูเก็ตเนี่ยมีภูมิคุ้มกันหมู่อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วก็ระบบสาธารณสุขเองก็มีระบบที่เป็นมาตรฐานระดับต้นๆของโลกครับ
จริงๆเราไม่ได้มีความกังวลนะครับเราแค่แบบว่าทำตัวให้พร้อมเพราะว่าเราเคยรับจีนมาก่อนก็แค่กลับสู่ระบบเดิมครับก็แบบว่าเตรียมพนักงานเพิ่มขึ้นแล้วก็จัดการ พวกระบบบริหารให้ดีขึ้น เพราะว่าช่วงโควิดนะครับก็ได้มีเวลาทำหลาย ๆ อย่างสำหรับผู้ประกอบการเนาะก็แบบจะได้มีรายได้ แล้วก็สำหรับแบบว่าลูกจ้าง ก็จะมีงานทำเงินก็จะสะพัดไปทั่ว
และในขณะที่วันพรุ่งนี้นะคะ จังหวัดภูเก็ตก็จะมีการเรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะมาหารือเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวชาวจีน โดยคาดว่านักท่องเที่ยวจีนนะคะ จะมาเยือนภูเก็ตกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูง และจะเข้ามาประมาณหลังกลางเดือนมกราคมไปแล้ว ซึ่งก็เป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนพอดี รวมไปถึงทีมจังหวัดภูเก็ตเองนำโดยอบจ.ภูเก็ต สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภาคเอกชน แล้วก็ททท.ค่ะ มีแผนในการที่จะไปโรดโชว์ใน 5 เมืองของจีน ก็คือที่ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางโจว คุนหมิง แล้วก็เฉิงตู ซึ่งก็เป็นเมืองที่มีจำนวนชาวจีนนะคะ เดินทางมาภูเก็ตอันดับต้นๆสูง ทั้งนี้เลยก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ เข้ามาเดือนละ 100,000 คน โดยไตรมาสแรกคาดว่าจะอยู่ที่ 300,000 คน แล้วก็ทั้งปีนะคะ เขาคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยว 5 ล้านคน จากช่วงก่อนสถานการณ์โควิด-19 ที่มีอยู่ถึง 11 ล้านคนค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการเสนอแนวทางและก็มาตรการในการควบคุมโรคโควิด -19 เพื่อที่จะเตรียมรับนักท่องเที่ยวชาวจีนครับเช่นการตรวจเอกสารรับรองการได้รับโควิด -19 และการกำหนดให้ผู้ที่เดินทางนะครับซื้อประกันสุขภาพเดินทางระยะสั้นที่ครอบคลุมในการรักษาโรคโควิด -19 ก่อนเดินทางเข้าประเทศไทยเตรียมระบบเรื่องของบริการสาธารณสุขในการรองรับผู้ป่วยชาวต่างชาติให้ได้มากขึ้นมาตรการป้องกันตนเองการสวมหน้ากากอนามัยผู้ประกอบกิจการนะครับหรือว่าผู้ที่ให้บริการนักท่องเที่ยวก็จะต้องได้รับวัคซีนนะครับโควิด -19 เนี่ยครบ 4 เข็มแล้วครับ